ต่อมาเป็นแตงกวา
แตงกวา เขาบอกว่าถ้าใส่แตงกวาญี่ปุ่นจะกรอบมาก
อ่า อ่ะ
อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะผักอ่ะ
แค่นี้
นี่มันก็ดูหลากหลายนะแม่
อืม
ใช่ ต่อมาก็คือผักสลัด ไข่กุ้ง
บางร้านไม่มีนะถ้าแบบจะใส่ก็คือบวกเพิ่มสิบบาท
นี่ บอกไปเลยได้ไหมคะหรือต้อง
โปะนั่นเลยค่ะ เออ
นี่โรยหน้าโรยหน้า
อร่อยไหม
อืม คือเหมือนที่น้องวิวกินไว้เลยคือรสชาติเขาอะจะคล้ายๆเคบับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงแม่พาเข้าครัว วันนี้นะคะแม่เนี่ยจะพาเรานะคะทำเมนูเลนาโช
อือหือ
งงไหมอะไรคือนาโช คือมันเป็นชื่อเขานะคะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยกำลังฮิตอยู่ใน TikTok เลยแต่คือจริงๆน้องฟิวเห็นผ่าน
ใช่ค่ะ
feed มานานแล้วทุกคน แต่ว่าเมื่อก่อนนะมันยังไม่ได้ mass ขนาดนั้น แต่คือช่วงนี้แบบคนหาซื้อกันเยอะมากพอๆกับโมจิผลไม้เลย
อืม
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทำยากง่ายยังไง แต่คือส่วนใหญ่อะมันแค่เอาไปผสมกันทุกคน แต่ว่าวัตถุดิบจะเยอะนิดนึง
ค่ะ
นั่นแหละก็ต้องมาดูนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันนี่ค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะ เป็นหมูสับต่อมานะคะ ก็จะเป็นปูอัดนะคะ ทุกคนแม่ก็คือฉีกไปแล้ว ต่อมาตรงนี้เป็นโซนผักก็จะมีมะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ แล้วก็แตงกวาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นผักสลัด แล้วก็จะมีเป็นซอสนะคะ ก็จะมีเป็นซอสพริก มายองเนสนะคะ แล้วก็มีผงปาปริก้านะคะ นี่ แล้วก็มีเป็นมะนาวนะคะ ไข่กุ้ง และที่สำคัญนะคะ เล
อือหือ
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย
อือหือ
คือจริงๆอ่ะน้องฟิวเห็นมาสักพักแล้วทุกคน คือเมื่อก่อนเขาจะยังไม่ได้ใช้เป็นเลจะใช้เป็นเหมือนขนมที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
อ่าฮะใช่
ใช่ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรแล้วเขาก็ใส่แล้วก็แบบผสมผสมเขย่าเขย่าแต่คือ โดยรวมมันอ่ะแบบดูจากวัตถุดิบอะไรเงี้ยมันคล้ายๆทาโก้
อ่า
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบเป็นแผ่นๆ มันจะกินง่ายกว่าทาโก้มันจะเป็นแผ่นแบบใหญ่ๆยาวๆ
อ่ะได้ครับ
ไอ้ที่เขาฮิตเพราะว่ามีคนทำขายเมื่อก่อนมันไม่มี
อืม
อืม
นั่นแหละ อย่างแรกเราจะไม่แกะเลยอย่างนี้นะทุกคน จะไม่แกะอย่างนี้ เราจะแกะแนวนอน อ่ะ ให้แม่ตัด ชึบ ต้อง
อันนี้คือตัดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เล
จริงๆเลเนี่ยรสอะไรก็ได้นะ
ถูกต้องตามชอบเลยก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อือหือ
อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ได้เลย ไม่ต้องเรียงก็ได้นะคะทุกคน
อืม
มาค่ะ
คลิปนี้อาจจะว่องไวหน่อยนะครับทุกคน
ใช่ เพราะอันนี้มันเป็นสำเร็จหมดเลย แค่เอามาตักใส่ตักใส่
อืม
โอเคมาค่ะทุกคน อย่างแรกเราจะใส่หมูก่อน หมูสับของเรา แต่ว่าบางร้านเขาก็ใช้ไก่นะ
ใช่ไก่สับ
ใส่ลงไปอย่างนี้
อันนี้ปรุงรสไหมแม่
ใช่ค่ะ ปรุงรสแล้วนี่ เขาจะใส่อย่างนี้ เขาต้องแบบมีการเกลี่ยๆด้วยนะ นี่อย่างนี้ ขออีกช้อนหนึ่งชอบ อ่ะ อย่างนี้ อันนี้คือแม่ฉีกมาแล้วนะคะ
อืม
ใส่ลงไป นี่ คือแม่เพิ่งพูดกับหนูเมื่อเช้าตอนเย็นคือ ได้เลยทุกคน อ่ะ อันนี้คือปูอัดนะคะ ต่อมาเราจะมาใส่ผักฝั่งนี้
อืม อ่า
เหมือนเป็นแบบสลัดบาร์เลยอะเนาะ
เนาะเออใช่ค่ะน้องฟิล
ต่อมามะเขือเทศ แต่ว่าในร้านเขาจะหั่นแบบลูกเต๋าเล็กๆ อันนี้แม่เอาใหญ่หน่อย นี่ อีกสักชิ้น
กรึบๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อือฮึ
อันนี้ผักนะคะ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็นี้เป็นหอมใหญ่ ต่อมาเป็นแตงกวา
แตงกวา เขาบอกว่าถ้าใส่แตงกวาญี่ปุ่นจะกรอบมาก
อืม อ่ะ
อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะผักอ่ะ
แค่นี้
นี่มันก็ดูหลากหลายนะแม่
อืม
ใช่ ต่อมาก็คือผักสลัด วัตถุดิบก็เหมือนเคบับอยู่หน่อยๆ อ่ะ ใส่ไป
อันนี้ชอบก็ใส่เยอะไม่ชอบก็ใส่น้อยได้นะครับ
ใช่ ใช่
มันก็คือท็อปปิ้งนั่นแหละนะครับ
อืม
อ่ะ นี่เท่านี้ต่อมานะคะ พวกเครื่องเคียงเราเสร็จแล้วตาดามะนาวบ้านสวนป่ะคะ
ค่ะ
บีบไปเลย
อืมบีบเลยอ่ะอ่ะ
อยากบีบ นี่ มีมะนาวด้วยนะคะ ทุกคน เป็นแบบเปรี้ยวๆ นี่เหมือนน้ำสลัดไหม
ใช่
อ่ะ เท่านี้ ดูน่ากินไหม
อือหือ
ต่อมานะคะ ซอสพริกนะคะ ถ้าแบบอยากกินมะเขือเทศใส่มะเขือเทศได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเน้นว่าซอสพริกอ่ะ
โอเค ซอสพริกอุ้ย
อืม
กินเหมือนอันนั้นแล้วอะเคบับ ดมหน่อย ขอดมหน่อย
หอมมากเลยนะครับฟิล
อันนี้
อืม
ปาปริก้าใส่พอดีพอดีเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก
อันนี้เป็นผงปาปริก้าใช่ไหม
อืมใช่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
นี่ของแม่ต้องเท่านี้
เอออันนี้ลองชิมด้วยกันก่อนนะอ่
อ่
ว้า
า
า
ว
โดนแต่ผักทิ้งนี่แต่ว่าจริงๆมันต้องมีเขย่าด้วยนะ
อ่านี่เพิ่มไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
บางร้านไม่มีนะถ้าแบบจะใส่ก็คือบวกเพิ่มสิบบาท
นี่ บอกไปเลยได้ไหมคะหรือต้อง
โปะนั่นเลยค่ะเออ
นี่โรยหน้าโรยหน้า
อ้าวตอนเนี้ย
เรียบร้อยเลย์นาโช่ของแม่
อ่ะคน
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันแต่ว่าก่อนที่จะชิมแม่บอกว่าเราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนี่อ่ะได้ประมาณเสียงแม่ อะไร
เห็นเขาทำไงเราไม่ต้องไปต่อแถว
ทำเสียงงี้เหรอมาน้องฟิวหาก่อนน้องฟิวอยากกินนี่อ่ะสองนี้แล้วกันเป็นเลกับมะเขือเทศ
อืม อร่อยไหม
อืมคือเหมือนที่น้องฟิวกินไว้เลยคือรสชาติเขาอะจะคล้ายๆเคบับ
อือหือ
แต่ว่า texture เขาจะไม่เหมือนเพราะว่าเคบับมันจะแบบนิ่มๆใช่ไหม
อืม
แต่เนี้ยเขามีเลมันก็จะกรอบๆ
ครับ
อืมรสชาติคือคล้ายกันเลยทุกคนเพราะแบบมันมีซอสมายองเนสกับพริก
นะ
อ่าฮะ
ด้วย
อื
เหมือนเลย
มเป็นไงแม่จริงๆเคบับมันก็มีกรุบๆด้วยนะ
ใช่
อืม
เหมือนตอนนั้นเขาใส่เป็นเหมือนแครกเกอร์
เฮ้ย อร่อยพ่อ
อือหือ
ไม่น่าเขาถึงขายดี
อื
ซองเนี้ยเขาขายห้าสิบเก้าบาทนะอืม
ม
ถ้าเขาทำขายอะนะ
อืม
ใช่
โอ้โหเป็นไงครับฟิล
เฮ้ยอร่อยว่าไม่ได้
อืม อร่อยกว่าที่คิดนะ
เออ
ตอนแรกหนูนึกว่ามันจะแบบ เลี่ยนๆอะไรก็ไม่รู้อะแต่คือพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ
อืม
อืมตกใจ
เพิ่มผักได้
อันนี้บุฟเฟ่ต์นะคะทุกคนแบบบุฟเฟ่ต์
เฮ้ยมันอร่อยพ่อ ว่าไม่ได
คือต้อนแรกอะไม่ได้คาดหวังไงแล้วพอกินแบบเฮ้ย
อร่อยเฉยอืม
มันว้าวนะ ถึงแบบวัตถุดิบมันจะดูไม่มีอะไรแต่พอมันเอามารวมกันมันอร่อยทุกคน
อืม
เป็นไงแม่
ดูหน้าแม่ขนาดเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้
อร่อยพ่อ อร่อยมาก
ไหนทุกคนเลย
อันนี้ทำเป็นแบบเหมือนของว่างอะไรเงี้ยทำทานได้
ใช่แล
ใช่
นะ
้ว
อุ้ยแม่กินใหญ่เลยฟิว
แม่แม่เพิ่งกินข้าวท่องไว้ในใจ
อร่อย
ดูหน้าเขา แต่แบบว่ามะนาวเมื่อกี้หนูบีบไปหมดเลยนะมันก็ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
อืม
เป็นแบบเปรี้ยวตัดกำลังดี
อืม อร่อยเลย
ครับ
ถือว่าหนูมือดีไงกะถูก
อืม
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อแล้วอยู่ในบ้านหลายๆคนอยากทำกินก็คุ้มอยู่นะแม่นะ
อืม
ใช
ใช่
เอ่อแต่ถ้าเกิดว่า ไม่อยากทำก็ลองดูตามตลาดทั่วไปอาจจะมีขายแล้วนะครับตอนนี้
อันนี้ก็คือแม่เพิ่มไข่กุ้งไปให้นิดหนึ่ง
อืม
มาแม่บอกว่าจะอร่อยมาก
ใช่ นะ
อืมนี่นะคะทุกคนสำหรับการทำเลนาโชครั้งแรกของเราถือว่าประสบความสำเร็จมาก
โอ้ อร่อยมาก
ขนาดเมื่อกี้พ่อวางกล้องแล้วบอกเอออร่อยจริงเห็นไหมทุกคนมันผ่านจริงๆนะคะแล้วคือวัตถุดิบอ่ะมันไม่ได้หายากเลยทุกคนเนี่ยอย่างปูอัดก็เซเว่นพวกผักก็ตามบ้านอะไรอย่างงี้ผักสลัดก็ไปซื้อที่เซเว่นได้มันหาง่ายทุกคน
อืม อืม ใช่
นั่นแหละก็คือซื้อมาทีนึงก็คือกินได้หลายรอบเลยล่ะ
อืม
นั่นแหละก็ถือว่าอร่อยนะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เรานะคะทำเมนูอะไรอีกก็เมนไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย